สวัสดีค่ะ อาจารย์น้ำทิพย์เนียมหอมนะคะ อาจารย์อยู่ในแผนกเทคโนโลยีสารสนเทศนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาพูดถึงเรื่องการสร้าง Application บนสมาร์ทโฟนหรือว่าแท็บเล็ตนะคะ แต่ว่าก่อนอื่นเนี่ยมันจะเป็นเรื่องที่ยุ่งยากมากนะคะ เพราะว่าเราเนี่ยจะต้องมีความรู้พอสมควร เราถึงจะสร้างแอปเป็นของตัวเราเองได้ แต่ว่าในยุคปัจจุบันนี้ค่ะง่ายมากๆนะคะ เราสามารถที่จะสร้างแอปได้ฟรีค่ะ แล้วก็ไม่ต้องติดตั้งโปรแกรมใดๆเลย โดยที่เราเนี่ยค่ะจะเข้าไปทำนะคะบนเว็บออนไลน์ ในคลิปนี้เนี่ยเราจะมาแนะนำนะคะเว็บไซต์หนึ่งนะคะในการสร้างแอปนะคะ มีชื่อเรียกว่า Thunkable ค่ะ จะมีวิธีการสอนนะคะ การสร้างแอปจากเว็บนี้อย่างไรนะคะ เราจะมาคุยกันในคลิปนี้ค่ะ
เราเข้าสู่เว็บออนไลน์นะคะ โดยให้เราเปิดเบราว์เซอร์ขึ้นมานะคะ แล้วก็ search หาชื่อเว็บ Thunkable นะคะ T H L E นะคะ แล้วเราก็เข้าไปในส่วนของเว็บ thunkable dot com นะคะ แล้วก็กดปุ่มสีน้ำเงินตรงนี้ หลังจากนั้นนะคะ ตัวเว็บไซต์เนี่ยจะให้เราเข้าอีเมลของเรานะคะ โดยกดไปที่ Sign in with Google แล้วเราก็กรอกนะคะ อีเมลเข้าไปนะคะ User นะคะ อ่าหลังจากที่เรา ใส่ user password เข้าไปแล้วนะคะ ทีนี้เราก็จะมาเริ่มการเขียน โปรแกรมนะคะ กดเข้าไปที่ create นะคะ new app นะคะ ในส่วนของนี้เราจะทำแอปแปลภาษานะคะ เราก็ตั้งชื่อนะคะ แล้วก็กด create เข้าไปนะคะ เราก็จะได้หน้าต่างการทำงานขึ้นมานะคะ โดยจะแบ่งเป็น สาม ส่วน ส่วนทางด้านซ้ายมือเนี่ยจะเป็นในส่วนของเครื่องมือนะคะ ที่เราจะดึงมาใช้นะคะ ในส่วนของตรงกลางเนี่ยจะเป็นหน้าจอนะคะ แล้วก็ในส่วนของด้านขวานะคะ จะเป็นตัว property ที่เอาไว้เปลี่ยนค่าเครื่องมือที่เราดึงมาใช้นะคะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะ อันดับแรกนะคะ เราแบ่ง partition ให้กับหน้าจอนะคะ ให้เป็นสองส่วนนะคะ โดยใช้ เครื่องมือนะคะ ที่ชื่อ row นะคะ ดึงมาค่ะ อ่า ดึงมานะคะ สองครั้งนะคะ ลากเห็นไหมคะ จะมีแถบสีม่วงๆอยู่ด้านล่างอยู่นะคะ ในส่วนของตรงนี้เรามองไม่เห็นเพราะว่ามันทับกันให้มาสังเกตที่หน้าจอนะคะ ด้านซ้ายหัวมุมบนนะคะ นะคะ จะมีสีม่วงๆให้เรานะคะ ใช้เมาส์นะคะ คลิกขึ้นไปเห็นไหมคะ มันจะมีแถบสีส้มๆอยู่เห็นไหมคะ อ่าเราทำการลากนะคะ ก็จะได้ partition สอง partition นะคะ เราได้ partition เสร็จแล้วนะคะ ให้เรามาคลิกเลือกนะคะ เครื่องมือที่ชื่อ button นะคะ เพื่อเป็นปุ่มปฏิบัติการนะคะ สั่งการให้มาทำงานนะคะ ในที่นี้เราจะให้ชื่อว่า start นะคะ อ่า แล้วเราก็มาปรับขนาดที่ font size นะคะ ตามที่เราต้องการนะคะ สีนะคะ ตามที่เราเลือกนะคะ ว่าอยากได้สีอะไรนะคะ background นะคะ หลังจากนั้นนะคะก็มากำหนดนะคะที่ border นะคะ ให้ ปุ่มมันมีความมนนะคะ คมสวยนะคะ เสร็จแล้วก็ไปปรับพื้นที่ของ row นะคะ ให้มันกระชับกับตัวปุ่ม button นะคะ โดยไปเลือกที่ Height นะคะกำหนดให้เป็น Fit นะคะ ตัว partition เนี่ยมันจะแคบลงมานะคะ แล้วก็ตกแต่งนะคะ โดยเราจะใส่สี background นะคะ ให้สวยงาม ใส่สีให้สวยงามนะคะ เราก็ สามารถตกแต่งด้วยรูปก็ได้นะคะ โดยเลือก Image นะคะ เสร็จแล้วนะคะ ให้เราไปกดที่ Picture เพื่ออัปโหลดไฟล์นะคะ แล้วเราก็กดนะคะ เลือกเห็นไหมคะ มันก็จะมีภาพขึ้นมานะคะ เราก็ ปรับขนาดของภาพนะคะ ตาม อ่า ถ้าอันนี้ใหญ่ไปก็ปรับได้นะคะ อ่า อ่า ประมาณนี้ให้มันเหมาะสมกับหน้าจอนะคะ อันนี้เราก็ได้ส่วนของสกรีนที่หนึ่งแล้วนะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะมาเพิ่มในส่วนของหน้าจอตัวสกรีนที่สอง โดยให้มองอยู่ด้านบนนะคะ จะเห็นสัญลักษณ์เครื่องหมายบวกนะคะ ให้เรากดเครื่องหมายบวกอันนี้เข้าไปนะคะ เพื่อที่จะทำการออกแบบหน้าจอในส่วนของที่สองนะคะ ซึ่งจะมีทั้งหมด หก partition ด้วยกันนะคะ โดยเริ่มแรกเนี่ยให้เรานะคะดึงเครื่องมือในส่วนของ Label นะคะ เป็น partition แรกเพื่อที่จะทำส่วนหัว ของหน้าจอนะคะ เมื่อลาก Label มาเสร็จแล้วนะคะ ในส่วนของตรงนี้ให้เราตั้งชื่อนะคะ หัวข้อ อ่า แล้วก็ปรับขนาดของฟอนต์นะคะ ตามที่ เราต้องการ แล้วก็เลือกในส่วนของพื้นหลังนะคะ เลือกของข้อความนะคะ ให้เหมาะสมตามที่เราต้องการนะคะ เสร็จแล้วนะคะ มาปรับในส่วนของ ขนาดนะคะ ให้มันดูกระชับในส่วนของหน้าจอนะคะ ปรับในส่วนของ width นะคะ ให้เป็น fill นะคะ เสร็จแล้วเนี่ยเราต้องการให้ข้อความนะคะ มาอยู่ในตรงกลางก็เลือกไปที่ text align นะคะ ให้เป็น center นะ อันนี้คือ partition แรกได้แล้วนะคะ เราจะเหลืออีก ห้า ส่วนนะคะ ก็เลือก นะคะเครื่องมือนะคะ ตัวเดิมก็คือ row นะคะ ลากมาใส่เลยค่ะ อ่ะเราต้องให้หัวอยู่ด้านบนนะคะ เสร็จแล้วลากมาอีกค่ะ ให้ได้ทั้งหมด ห้า ตัวนะคะ หลังจากที่เราได้ครบเสร็จแล้วนะคะ ในส่วนตรงนี้นะคะอ่ะมาดูใน partition ที่เราสร้างไว้นะคะ อีก ห้า ตัว มาดู row ตัวที่ สาม นี้นะคะ เราจะใช้ ใส่คำศัพท์นะคะ ที่เราจะทำการแปลนะคะ โดยเราจะเลือกเครื่องมือมานะคะ ก็คือ text input ลากมาเลยค่ะ ลากมาเสร็จแล้วนะคะ ในส่วนของ ด้านขวานะคะ property ตรง hint นะคะ ให้เรานะคะ ใส่ข้อความ อ่า เสร็จแล้วนะคะ เราก็ ไปเปลี่ยน ขนาดสีนะคะ โดยที่เราจะไปเลือกที่ Advanced นะคะ ไปที่ Text Style นะคะ เลือกสี ของ ข้อความนะคะ เปลี่ยนขนาดนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ไปเลือกสี เราไปที่ นี่นะคะ Styling นะคะ ไปกำหนดสี ใน เสร็จแล้วนะคะ เรา จะใส่สีพื้นหลังนะคะ ให้กับ ในส่วนตรงนี้อ่าเลือกเป็นสี แล้วแต่เลยนะคะ เราจะเลือกสีที่เราต้องการก็ได้นะคะ ต่อไปนะคะ เราจะสร้างปุ่มปฏิบัติการในการสั่งให้แปลนะคะ โดยเราเลือกนะคะ ใช้ button นะคะ ลากมานะคะ แล้วเปลี่ยนนะคะ ตรงนี้ ในที่นี้นะเราจะ สร้าง แปลภาษา โดยที่นี้เนี่ยเราจะเลือกมาทั้งหมด สาม ภาษาด้วยกันนะคะ ก็จะมีอังกฤษนะคะ ฝรั่งเศสนะคะ แล้วก็เกาหลีนะคะ ที่จะมาทำนะคะอ่ะอันแรกนะคะ เป็นภาษา อังกฤษนะคะ ขยายฟอนต์นะคะ ปรับ border ตรงนี้นะ เราไม่ต้องการให้โค้งมน เราต้องการให้มันกดง่ายนะคะ ก็ปรับให้เป็นสี่เหลี่ยม แล้วก็ partition ถัดไปนะคะ ทำเหมือนเดิมเลยค่ะ ก็เปลี่ยนสีนะคะ เหมือนเดิมนะคะ เรียบร้อยนะคะ อันนี้คือปุ่มปฏิบัติการที่เราได้แล้วนะคะ ทีนี้มาในส่วนของ partition สุดท้ายนะคะ ที่เราจะต้องใส่นะคะ ให้มันแปลภาษานะคะ เราก็เลือก label นะคะ พอเราเลือกมาได้เสร็จแล้วนะคะ มาปรับ ก่อนอื่นเราอย่าเพิ่งลบเทคนะคะ เดี๋ยวมันจะแคบแล้วมันมองไม่เห็นนะคะ ให้เราปรับขนาดของไซส์ก่อนนะคะ เราปรับให้มีค่าเท่ากันนะคะ คือ ยี่สิบสอง แล้วก็ในส่วนของตรงนี้นะคะ เราจะมาเลือกขนาดนะคะ ให้เท่ากัน อ่า สัก ห้าสิบ นะคะ แล้วก็เลือกให้เป็นสีขาวนะคะ หลังจากที่เราปรับสีปรับฟอนต์เสร็จเรียบร้อยนะคะ เราค่อยไปสั่งลบ อ่ะ โอเค หลังจากที่เราได้ตรงนี้เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาใส่ เครื่องมืออีกสองเครื่องมือด้วยกันนะคะ ที่เราจะต้องทำนะคะ ก็คือ translator กับ to text to speech นะคะ เพื่อให้มันทำงานตามที่เราต้องการนะคะ โดยจิ้มตัวแรกนะคะ translator ลากมาค่ะ เห็นไหมคะ มันจะลงมาอยู่ข้างล่างนะคะ ในส่วนกรณีนะคะ อันดับแรกนะคะ เราลากมาเสร็จแล้ว ภาษาตัวแรกที่เราเปลี่ยนเนี่ย คือเปลี่ยนตามปุ่มปฏิบัติการนะ คือภาษา English หรืออังกฤษนะคะ ก็เลือกนะคะ South ตัวนี้ language เราจะต้องเลือกเป็นภาษาไทยนะคะ อ่า เลือกไทยนะคะ ตัว target ตัวนี้ก็เป็น English นะคะ อ่า ไทยแล้วก็ English อ่า เรียบร้อยนะคะ ตัวแรกนะคะ ตัวที่สองลากเลยค่ะ มาที่หน้าจอ อ่า ตัวที่สองนะคะ เหมือนเดิมนะคะ ไปคลิกที่ South Language ให้เลือกไทยนะคะ ภาษาที่สองของเรานะคะ อะไรคะ อ่า French นะคะ แล้วก็สุดท้ายนะคะ คือ Korean นะคะ เหมือนเดิม อันดับแรกไปเลือกภาษาไทยก่อนนะคะ อ่า พอครบแล้วเห็นไหมคะ พอเราครบแล้วใช่ไหมคะ เราก็มาเลือก Text to Speech นะคะ Text to Speech ตรงนี้นะคะ อันแรกนะคะ ภาษาอังกฤษ ถูกไหมคะ อ่า Text to Speech อันที่สองอะไรคะ French ถูกไหมคะ อ่า เราก็ต้องไปหา French นะคะ French นะคะ แล้วก็สุดท้ายนะคะ Korean ต้องเลือกให้ถูกนะคะ เพราะว่าเวลาตอนเราแปลเนี่ย เดี๋ยวมันจะไม่ออก อันนี้คือเสร็จสิ้นกระบวนการดีไซน์นะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะ หลักการต่อไปนะคะ เราจะต้องมาเลือกนะคะ เชื่อมบล็อกนะคะ อ่า เรากดไปที่มุมด้านซ้ายนะคะ คือบล็อกนะคะ อันดับแรกนะคะ กดไปที่สกรีนนะคะ แล้วเลือกตัวนี้ค่ะ Window นะคะ สีส้ม จิ้มเสร็จแล้วลากเลยค่ะ ลากมานะคะ เสร็จแล้วนะคะ ไปที่ Control นะคะ แล้วเลือก Navigate ตัวนี้มานะคะเห็นไหมคะ มันจะมีรอยต่อไหมคะ เชื่อมเข้าไปนะคะ ตัวนี้เราจะลิงก์ไปไหนคะ สกรีนที่สองนะคะ ตรงนี้ให้เปลี่ยนเป็นสกรีนที่สอง การทำงานของสกรีนที่หนึ่งเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ให้เราไปที่สกรีนที่สองนะคะเลือกเหมือนเดิมนะคะ Start นะคะ แล้วไปที่ Translator เลือกตัวนี้นะคะ มาหนึ่งนะคะ Sound Language นะคะ อันนี้เลือกอะไรคะ ไทยนะคะ ไทยนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ไปเลือกมาอีกหนึ่งตัวนะคะ เป็นอะไรคะ English อ่า จากนั้นไปที่ Translator แล้วเลือกนี้สีม่วงนะคะ ตรงนี้มานะคะ จากนั้นนะคะ เลือกตัวนี้นะคะ Translator อันนี้เข้ามาใส่นะคะ ตรงนี้เราจะเปลี่ยนเป็น Text Input นะคะ ตรงนี้นะคะจาก Pin เราจะเปลี่ยนเป็น Text ถ้ามันขึ้นเครื่องหมายตกใจนี้ไม่ต้องตกใจนะคะ เราลากมาแล้วก็อ่าสวมเข้าไปใหม่นะคะ จากนั้นนะคะให้ไปเลือกตรงนี้อ่าเลือกมานะคะ แล้วไปเลือกที่ Label เสร็จแล้วนะคะ C แล้วก็ Ctrl V นะคะ เอามาใส่ให้เป็นค่าว่างนะคะนะคะ เสร็จแล้วไปที่ Translator หนึ่งนะคะ แล้วก็ไปดึงนะคะ ตัวนี้มา แล้วเราก็เปลี่ยนนะคะ เป็น Text to Speech นะคะ แล้วก็เอาค่าว่างนะคะ Copy มานะคะ เอามาวางใส่นะคะ จากนั้นนะคะไปที่ Control นะคะ ไปเลือกเงื่อนไขก็คือ if นะคะ ลากมาใส่นะเสร็จแล้วไปที่ Logic นะคะ ให้ไปเลือกอันนี้นะคะ เครื่องหมายเท่ากับมาใส่นะคะ โดยไปเอา form copy มา input นะคะ text input เอามาใส่นะคะ แล้วเราก็จะเลือกค่าที่มันไม่เท่ากันนะคะ แล้วก็ไปที่ text ตัวนี้ ไปเลือกช่องว่าง อ่า เราจะใส่ค่าให้มันเป็นช่องว่างนะคะ จากนั้นไปที่ translator นะคะ แล้วก็ไปเลือกตัวนี้ translator หนึ่งนะคะ set เอามาใส่นะคะ แล้วก็เปลี่ยนตรงนี้ให้เป็น text input นะคะ set เราจะไม่ set hint นะ จะ set text นะคะ แล้วก็ไป copy นะคะ อ่า ค่าว่างเอามาใส่นะคะ อันนี้นะคะ แล้วก็กลับไปนะคะ ตรงนี้นะคะ เราจะไปทำในส่วนของปุ่มปฏิบัติการนะคะ ที่เป็นแปลภาษาตัวแรกของเรานะคะ ก็คือ button ที่สองนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราทำทั้งหมดสามภาษาใช่ไหมคะ เราได้ภาษาแรกแล้วนะคะ อันต่อไปนะคะ แค่เราจิ้มตรงนี้นะคะ คลิกขวานะคะ เห็นไหมคะ duplicate นะคะ กด duplicate มาค่ะ มันคือการ copy นะคะ อ่า แล้วเราก็เปลี่ยนค่ะ เป็นภาษาที่สองของเรานะคะ ในส่วนของตัวนี้ ตรงนี้ต้องเปลี่ยนด้วยไหมคะ เปลี่ยนนะคะ เราจะใช้ translator ตัวที่สองถูกไหมคะ ภาษาตรงนี้เราก็เปลี่ยนนะคะ เป็นอะไรคะ front ใช่ไหมคะ อ่า พอเราเปลี่ยนตรงนี้เสร็จแล้วนะคะ ตรงนี้ก็อย่าลืมเปลี่ยน อ่า เปลี่ยนเหมือนกันนะคะ อ่า เหมือนเดิมนะคะ ทุกอย่างเหมือนเดิม เปลี่ยนแค่ช่วงเห็นไหมคะ button นะคะ translator นะคะ แล้วก็ภาษานะคะ ในส่วนของตรงนี้นะคะ แล้วก็ตัวสุดท้ายนะคะ ที่เราจะแปลนะคะ คือภาษา Korean นะคะ ก็คือ button ที่สี่นะคะ translator ที่ใช้คือ translator สามนะคะ อ่า แล้วก็ภาษาตรงนี้นะคะ เป็น Korean นะคะ อันนี้คือเรียบร้อยนะคะ ลดขนาดนะคะ เราสามารถปรับเปลี่ยนได้นะคะ หลังจากที่เรา duplicate หรือว่า copy นะคะ ในส่วนของการเชื่อมบล็อกมาทั้งสามอันแล้ว ให้เราลองกลับมา recheck ใหม่นะคะ ว่าเราเชื่อมบล็อกถูกไหมก่อนที่เราจะทำการ test นะคะ โดยเริ่มจากที่ ดูส่วนหัวนะคะ ตรงนี้ button ก็คือปุ่มปฏิบัติการที่เราเลือกมาใส่นะคะ ในส่วนของตัวที่สองนะคะคือ form นะคะ ตรงนี้เลือกเป็น translator นะคะหนึ่งเรามี translator หนึ่ง translator สอง แล้วก็ translator สาม นะคะ เลือกให้ถูกนะคะ อันแรกปุ่มแรกนะคะของ English เราเลือกเป็น translator หนึ่งนะคะ set ที่ Source Language นะคะ อันแรกคือเป็นไทยนะคะ แล้วก็มา set ตัวที่สองนะคะเป็น translator หนึ่ง set target language นะคะ อันแรกก็คือเป็น English นะคะที่เราตั้งไว้นะคะ จากนั้นทำงานของมันคือ in translator หนึ่ง call translate นะคะ text to translate from text input หนึ่ง get text นะคะ ถ้าของใครเป็น in นะคะ ให้เปลี่ยนนะคะเป็น get text นะคะ แล้วก็มาดูในส่วนของ then do นะคะ ที่เราเลือกมาเป็น from label สองนะคะ label สอง ในที่นี้ก็คือตัวที่เราตั้งใน partition สุดท้ายของหน้าสกรีนที่สองค่ะว่าให้คำศัพท์ออกตรงไหนนะคะ ก็ของใครที่ไม่ใช่ label สองนะคะ คุณสามารถกลับไปดูอย่างที่บอกได้นะคะ ไปที่หน้าดีไซน์นะคะ เลือกให้ถูกนะคะ เราจะใช้ออกช่องนั้นนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ให้มาดูส่วนของตรง in นะคะ ถัดไปเนี่ยให้เราเลือกเป็น text to speech นะคะ ในที่นี้เราใช้ทั้งหมด สาม ตัวนะคะ เป็น text to speech หนึ่ง สอง แล้วก็ สาม นะคะ call speak นะคะ แล้วมาดูในส่วนของเงื่อนไขนะคะ if do นะคะ ให้เราใช้นะคะ from text input หนึ่ง get text ค่าไม่เท่ากับค่าว่างนะคะ แล้วก็ set text เหมือนเดิมนะคะ แล้วก็ตั้งค่าให้เป็นค่าว่างนะคะ ในส่วนของตรงนี้นะคะ เช็คเสร็จเรียบร้อยนะคะ ก็มาดูในส่วนของตรงนี้นะคะ ในส่วน button ที่ สาม แล้วก็ button ที่ สี่ นะคะ โดยที่ตำแหน่งที่เราจะเปลี่ยนนะคะ ก็จะมีตรงนี้เห็นไหมคะ ในส่วนบนหัวนะคะ from นะคะ ตรงนี้เปลี่ยนตรงนี้เปลี่ยนนะคะ แล้วก็ตรงนี้ก็เปลี่ยนนะคะ อย่าลืมสิ่งสำคัญนะคะ ตรงนี้นะคะ text to speech ที่จะให้มันออกนะคะว่าออกตามภาษาหรือไม่นะคะ ให้เราดูตรงนี้นะคะ ว่าที่เราใช้เนี่ยถูกไม่ถูกนะคะ พอเราเช็คตรงนี้นะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็ไปทำการนะคะ test ที่หน้าจอนะคะ อ่า มันจะขึ้นมาแบบนี้ให้นะคะ หลังจากที่เรากดไปแล้วนะคะ เราลองกดเล่นดูนะคะ เห็นไหม อันนี้จะเหมือน test จริงในหน้าจอโทรศัพท์เลย ภาพที่มันออกเห็นไหมคะ ตอนแรกที่เราทำเนี่ยตั้งค่าในหน้าจอเนี่ย มันทำไมคะ พอดีถูกไหมคะ จะเห็นตัวการ์ตูนเนี่ยพอดีเลย แต่พอเราลอง test เห็นไหมคะ มันใหญ่ แต่ตรงนี้เราสามารถกลับไปปรับนะคะ แก้ไขได้นะคะ อ่าลอง test ดูเลยนะคะ อ่ เราลองใส่ดูนะคะ อันนี้ก็เหมือนกันนะคะ ตัวหนังสือนะคะมันทับเห็นไหมคะ เดี๋ยวเรากลับไปปรับขนาดของมันได้นะคะ ลอง test ดูก่อน อ่าลองกด
Driving.
เห็นไหมคะ อันนี้คือเรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะแปลเป็นภาษาอะไรก็เหมือนเดิมนะคะ กลับไป นะคะ
Nakandai.
อ่าเห็นไหมคะ เรียบร้อยนะคะ อันนี้คือการ test ทางหน้าจอนะคะ และวิธีการต่อไปนะคะ เรามีอีกหนึ่งวิธีที่เราจะ test นะคะ คือไป test ที่โทรศัพท์มือถือของเราเองนะคะ ทั้ง Android แล้วก็ iOS นะคะ เข้าไปดาวน์โหลดนะคะ พิมพ์คำว่า Thunkable เข้าไปนะคะ จะเป็นตัว Beaver นะคะ สีแดงๆนะคะ ใส่แว่นนะคะ ให้เรากดดาวน์โหลดเข้าไปนะคะ ติดตั้งให้เรียบร้อยในมือถือนะคะ หลังจากนั้นเนี่ย เราก็ sign in เหมือนเดิมค่ะ เราใช้อีเมลอะไรนะคะ เราก็ sign in ตัวนั้นนะคะ แล้วหน้าจอเนี่ยมันจะให้เรากดโดยที่เราจะไปเลือกเล่นตัว Application นะคะ ที่เราสร้างขึ้นมาเนี่ย ที่ไหนคะ ตรง My Project นะคะ ที่จะเป็นรูป Beaver แล้วก็จะเป็นชื่อแอปที่เราเขียนไว้นะคะ ให้เราจิ้ม หรือว่าคลิกเข้าไปนะคะ แล้วเราก็ลองเล่นแอปที่เราสร้างขึ้นนะคะ ดูว่า มันได้หรือไม่ได้นะคะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ
เป็นไงกันบ้างคะกับการเรียนออนไลน์ในวันนี้ค่ะ อาจารย์น้ำทิพย์หวังว่าพวกเรานะคะ คงจะได้ความรู้ไม่มากก็น้อยนะคะ จากการสอนออนไลน์ในวันนี้ อาจารย์น้ำทิพย์ขอลากับการสอนคอร์สนี้ไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ